เนี่ยครับกระโห้กินอาหารเห็นไหมมันดูดวูดแล้วก็กางเหงือกออกนะ แล้วก็ก้มหัวลงไปดูดเนี่ย แต่ว่ามันเหมือนตามันไม่ค่อยดีนะผมว่านะ มันดูดอาหารเม็ดเข้าบ้างเนี่ยวูดเข้าไปบ้างแต่มันขี้ตกใจมากเลยนะ เสียงดังนิดนึงก็ว่ายกระตุกนะโอ้แต่ว่าเห็นมันกินอาหารแบบนี้ผมก็ค่อยอุ่นใจแล้วล่ะครับนะ มันดูดนะแต่ว่ามันจะเป็นจังหวะของมันส่วนใหญ่จะต้องให้อาหารเป็นแบบเม็ดจมแบบนี้นะเห็นไหม นะแล้วเดี๋ยวพอมันหายตกใจเสร็จปุ๊บมันก็ว่ายออกมาแล้วมันก็มาดูดวูดวูดวูด ผมว่าพวกขี้ป่งขี้ปลาอะไรพวกนี้มันกินจนเกลี้ยงนะสังเกตดูก้นบ่อผมแม่งแทบจะไม่มีขี้ปลาเลย นะ กระโห้แม่งจัดการหมดนะครับดูซะเกลี้ยงเลย กระโห้นี่ปราบเซียนพอสมควรนะ กว่าจะเห็นมันกินอาหารนี่ผมต้องแอบมองเฝ้ามันเป็นชั่วโมงนะ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะตายแล้วแหละนะนึกว่ามันจะไม่กินอาหารแล้วนะครับพอดีไปถามในกลุ่มแล้วเขาบอกว่าต้องหาโฟมมานะ ลอยไว้บนผิวน้ำ เวลามันตกใจมันจะเข้าไปอยู่ใต้โฟมนะมาละมาละดูแล้ววูบ ต้องเงียบๆนะถ้าเสียงดังปุ๊บมันจะว่ายหนีเลย ในบ่อก็มีปลาคาร์ฟ3ตัว1 2มองไม่เห็นนะไปตรงนู้นแล้วก็จะมีปลาตะเพียนทองอีก6ตัว นะครับนะที่ว่ายตัวจิ๋วๆเนี่ยตะเพียนทองกระโห้2นะครับ ถ้ากับว่า6บวก3เป็น9บวกอีก2เป็น11นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมนัดซื้อนะครับปลากระโห้อีก20ตัวแต่ว่าเป็นไซส์จิ๋วนะ20ตัวเดี๋ยวจะมาลงในบ่อตอนนี้ระบบน้ำโอเคแล้วล่ะนะครับนะ ใสละนะเห็นไหมตะไคร่เริ่มขึ้นแล้วที่เป็นก้นสีดำๆเนี่ยคือจะเป็นตะไคร่นะเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งคงขึ้นเต็มบ่อนะครับนะ ก็น่าจะช่วยได้เยอะนะ สรุปแล้วเดี๋ยวผมต้องหาอะไรมาพลางนี่มาละมาละไอ้กระโห้ เดี๋ยวผมจะเลี้ยงให้มันเชื่องนะ เห็นเขาบอกว่าถ้ามันเชื่องแล้วเวลามันขึ้นมากินอาหารแล้วมันจะดูดน้ำแบบเหมือนไดโว่เลยวูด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 นะ แต่ว่าด้วยธรรมชาติของกระโห้แล้วมันจะค่อนข้างขี้ตกใจนะต้องใช้เวลากับมันมากเลยนะ กว่ามันจะเชื่องนะเพราะมันเป็นปลาธรรมชาตินะครับนะ มันจะไม่เหมือนพวกปลาคาร์ฟปลาทองอะไรพวกนี้นะพวกนี้มันเชื่องง่ายนะ เลี้ยงแป๊บเดียวนะครับนะกระโห้ก็ต้องใช้เวลากับมันนิดนึงขี้ตกใจ เนื่องด้วยสายตามันไม่ดีนะครับกระโห้พอมันได้มีอะไรที่แบบว่าเสียง เสียงนะครับหรือแม้แต่จะเป็นในเรื่องของการสั่นสะเทือนอย่างเช่นแบบมาเคาะอะไรอย่างเงี้ย แค่นี้มันก็ตกใจนะหรือแม้แต่บางทีมอเตอร์ไซค์ผมแบบมีมอเตอร์ไซค์ขับผ่านหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเสียงดังมากๆมันก็ตกใจนะครับหรือแม้แต่เป็นพวกแสงสว่างอย่างเงี้ยนะ บางทีแบบว่า มันสว่างทั้งบ่อเราไปชะโงกดูอย่างเงี้ยนะมันเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของแสงปั๊บมันก็ตกใจมันก็วิ่งปุ๊ดแต่ปกติส่วนใหญ่จะชอบว่ายชนบ่อนะกระโห้ โชคดีแล้วผมใช้เป็นบ่อผ้าใบนะเวลามันชนมันก็ไม่เจ็บมากนะครับนี่มาละ เดี๋ยวผมจะค่อยๆถ่ายนะต้องเงียบๆมันถึงจะ ออกมาแบบไม่รู้ตัว ส่วนตะเพียนทองไม่ต้องห่วงครับโอ้ ตะเพียนทองนี่เชื่องเดี๋ยวผมจะลองเลี้ยงดูว่ามันจะได้ใหญ่แค่ไหน สุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องไป ก็ถ้าเลี้ยงได้โตก็อาจจะขายนะถ้าขายได้นะหรือบางคนก็ไปใส่บอร์ดใส่ตู้ใส่อะไรอย่างเงี้ย ซื้อมาตัวละ25ถ้าเลี้ยงไป5 เดือนถ้ามันโตได้เท่าฝ่ามือขายตัวละ500จะมีคนซื้อบอกว่าตะเพียนทองถ้าซื้อก็ขายนะครับ <laughs> นะส่วนปลาคาร์ฟก็เดี๋ยวดูก่อน ปลาคาร์ฟนี่โตเร็วมากเลยนะมันกินเก่งนะตัวสีทองเนี่ยโอ้ย แม่งกินโคตรเก่งเลยนะ ประมาณ เกือบเดือนแล้วนะโอ้เห็นความแตกต่างเลยตัวแม่งหนาขึ้นเยอะมากนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง นะครับ แต่จริงๆผมว่ากระโห้มันน้ำใสมันไม่น่าจะชอบนะมันชอบน้ำแบบขุ่นๆมากกว่า น้ำใสผมว่ามันต้องฝึกมันพอสมควรเลยนะ นะครับดูดละดูดละปูดปูดเครื่องดูดฝุ่นชั้นเลิศ ดูดปูดปูดโอ้เครื่องดูดฝุ่นชั้นเลิศ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมพอดูดเสร็จปุ๊บมันดูดน้ำแรงนะมัน อ้าเหงือกกอกว้างเลย พวกขี้ผงขี้ปลาแล้วเนี่ยเกาโฮแม่งจัดการหมดนะ เครื่องดูดฝุ่นทำลายล้างสูงนะ ดูดทีน้ำเข้าบ่อแต่ว่าตามันไม่ค่อยดีนะ ผมไม่เคยเห็นมันดูดอาหารเข้าปากได้เลยนะนานๆจะเห็นมันดูดเข้าปากได้สักทีหนึ่ง เหมือนตามันไม่ค่อยดีนะครับ ดูดดูดดูดโอ้ดูดแล้วดูดปูดปูดปูด ดูดดูดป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 ูด ดูดปูดปูดปูดโอ้โห ดูด นี่ถ้าใครจะไปตกปลากระโห้หน้าดินนี่สังเกตได้เลยนะ ต้องตกหน้าดินเท่านั้นนะ กระโห้นี่หากินหน้าดินนะครับ เห็นลักษณะนี้น่าจะพอเข้าใจเนาะวิธีการกินของมัน มันดูดตามพื้นนี่ปูดนี่เม็ดมันยังดูดไม่เข้าเลย อ้าวเข้าปากยังเข้าปากแล้ว จะมีชอบมีปลาคาร์ฟเนี่ยมาแย่งนะ มันไม่รู้ดิมันดูเหมือนเซ่อเซ่อซ่าซ่าไงไม่รู้กระโห้ตาไม่ค่อยดีนะ ผมว่าตามันไม่ค่อยดี มันก็เลยมีปากที่ใหญ่ เอาไว้สำหรับแบบดูดปริมาณน้ำเยอะๆนะอีกอย่างหนึ่งลักษณะของมันก็คือมันกินแพลงก์ตอนเป็นอาหารด้วยนะ กินพวกแพลงก์ตอนกินอะไรเป็นอาหาร นะ มันน่ารักดีนะ แต่เห็นจากที่ดูเห็นเขาว่าขนมจีนนี่ก็ของโปรดของกระโห้เหมือนกันนะ เดี๋ยวรอมันโตๆก่อนแล้วถ้ามันเชื่องๆเดี๋ยวผมจะลองเอาขนมจีนให้มันกินดูไม่รู้มันจะกินหรือเปล่านะ เห็นเขาบอกขนมจีนนี่ของโปรดกระโห้เลยนะครับนะ นั่งตรงนี้มันตาดูดอีกแล้วดูดโดนไหมโดนไหมบูทเรียบร้อยครับ ต้องฝึกให้มันกินอาหารเม็ดนะ ก็ค่อยๆฝึกครับหันพ่นออกมาแล้วดูดไหม เข้าไม่เข้าปากอีกแล้วนะ เนี่ยกินแปลกๆของมันเนี่ยดูดวูดวูดวูดปากนี่อุ้ยกว้างมาก ปากกว้างสุดๆดูดเข้าไปแทนที่จะเคี้ยวก็ไม่เคี้ยวก็พ่นออกนะ ลักษณะการกินเหมือนจะกินเป็นผงเป็นอะไรมากกว่านะ กินอาหารเม็ดต้องใช้เวลาอีกนิดหนึ่งนะในการฝึก แต่เอาเป็นว่าวันนี้ผมเห็นมันกินอาหารแล้วผมก็สบายใจแล้วเนี่ยเห็นไหมปูดบูดอย่างน้อยไม่มีอาหารให้มันกินขี้ปลาก็ช่างหัวมันไป นะครับเนี่ยดูดิ จะดูดกับพื้นอย่างนี้แหละนะกระโห้ นะครับปื๊ดปื๊ดโอ้โห มาละดูด แต่ดูดไม่โดนเม็ดสักทีหนึ่งโดนปลาคาร์ฟฆ่าไปแดกก่อน นะ อย่างนี้เห็นแล้วก็สบายใจครับ อยู่สองตัวเนี่ยนะ เอาอีกแล้วดูอีกแล้วดูอีกแล้วปื๊ดปื๊ด ผมชอบกระโห้นี้แหละน่ารักดี ดูดปื๊ดปื๊ด